เมื่อวานเว้ย มันแบบฝนตกใช่ปะเราก็เลยเอาเสื้อมาคลุมหัวเว้ย เพราะว่าเราไม่ได้มีร่มเอาเสื้อมาคลุมหัว ปิดไว้ เฮ้ยหน้ากากหายอ่ะทำหน้ากากหายไปตอนไหนไม่รู้อ่ะใส่หน้ากากแม่งตกตอนหยิบเสื้อออกมาแน่เลยหน้ากากตกไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะ เครียดมากโทรไปหาเพื่อนทำไงดีเฮ้ยไม่มีหน้ากากใส่ สรุปพอถึงที่หมายถอดลงมา หน้ากากอยู่นี้ควาย
กราบสวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้หรรษาก็ได้โอกาสกลับมานะคะ เพราะ ว่าต้อง isolate ตัวเองค่ะ <laughs> ก็คือจริงๆแล้วช่วงนี้แบบว่ามีอาการไม่ค่อยสบายด้วย ก็เลยตอนนี้ก็คือรอผลนะคะ รอผลตรวจว่าจะเป็น negative หรือไม่ ก็คือเราตรวจATK แล้วเป็นลบ แต่ก็ไม่แน่ใจเป็นคน ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจกระทั่งผลตรวจว่าเฮ้ย ก็เลยไปตรวจ เดี๋ยวต้องรอ เรื่องที่วันนี้เราอยากจะมาเล่าหรือมาคุยก็คือเราเห็นหลายๆคนช่วงนี้แบบถามเรามาเยอะเนาะ เรื่องว่าแบบมาเมลเบิร์นเราต้องเตรียมตัวยังไงอีกบ้าง ซื้อซิมยังไงที่ไหน มันมีกระทั่งแบบรับจ้างไปซื้อซิม หรือว่ารับจ้างแบบอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ย เราก็เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนเว้ยว่า มันจะเจออะไรบ้าง ก็คือเราก่อนจะมาใช่ป่ะ เราก็ไม่รู้เว้ย มันไม่รู้ มันไม่มีใครรู้หรอกนึกออกปะ พอวันว่าเราได้วีซ่าแล้วอะ ทุกคนรอบตัวเราเว้ย ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย จะไปอยู่เมืองนอกแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะมัวแต่แบบ panic กับเรื่องต่างๆมากมายเว้ย ตอนแรกเลยอย่างตัวเราเองที่มาใช่ป่ะ แม่เราก็ไม่แน่ใจว่าเรามาเราจะมาอยู่ยังไง จะหาบ้านยังไงถูกปะ เหมือนกับตามสไตล์ผู้ใหญ่เนาะ เขาก็จะต้องพยายามหาใครสักคนหนึ่งที่แบบเขารู้จักอะไรเงี้ย ซึ่งก็คือเพื่อนน้าเราอยู่ที่เมลเบิร์น เขาก็เลยเหมือนกับว่าให้เรากับเหมียวไปอยู่บ้านนั้นก่อน คือเหมือนกับเขาเป็น host อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยให้ไปอยู่ตรงนั้นก่อน เพื่อให้อย่างน้อยมั่นใจว่าพอเรามาถึงแล้วมันแบบมีบ้านอยู่แน่ๆอะไรเงี้ย ไม่ถูกโกง ไม่ถูกหลอกอะไรเงี้ย เสร็จทีนี้พอเรามาถึงใช่ไหม น้าเขาก็บอกว่าให้เราอะขึ้น shuttle bus ไปลงที่ Southern Cross แล้วหลังจากนั้นก็ให้ขึ้น train ไปลงสถานีเมนโทน คือคำพวกเนี้ยแม่งไม่เข้าใจเลยเว้ย เอาจริงๆ มันเป็นอะไรที่แบบ เรื่องนี้มันคืออะไรวะ คือเราก็ได้แต่จดตามที่เขาบอกมาเว้ย แล้วก็ไปตามนั้นน่ะนึกออกปะ คือตอนนั้นเราก็มา เราก็นั่งแบบมันเรียกว่า Sky Bus เว้ย ทุกคนต้องนั่ง Sky Bus จาก Melbourne Airport เนาะ ก็คือจาก Tullamarine เข้าเมือง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจ้ะ เธอจะต้องนั่ง Sky Bus แต่ว่าทางนั้นทางนี้ช่วงนี้มันก็จะมี service เหมือนกับว่าคนไทยแบบว่ามารับมาส่งที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มี โอเค เราก็จะพูดถึง option เนาะของการที่จะเดินทางจากสนามบินมาในตัวเมือง เพราะว่ามันค่อนข้างไกลกันพอสมควร คือถ้านั่ง shuttle bus หรือนั่งอะไรเงี้ย มันก็จะแบบอย่างน้อยคือมีประมาณแบบครึ่งชั่วโมงแบบ 40 นาทีแน่ๆ อยู่แล้วเนาะ โดยปกติถ้าเกิดว่าไม่ได้ถือสาอะไรมากมายอย่างเงี้ย ครั้งแรกๆมาเราก็คือนั่งSkybus ตลอด หลังๆมาเราใช้บริการชื่อว่า Starbus เว้ย คือมันเป็นบริษัท มันจะราคาพอๆกับ Skybus เลย แต่ว่าเขาจะมารับเราถึงหน้าบ้าน อันนี้คือสำหรับคนที่อยู่ใน CBD ในเมืองนะ ก็จะมารับหน้าตึกอะไรเงี้ย ก็คือนัดจุดรับกัน แล้วก็รับ แล้วก็ไปส่งสนามบิน ซึ่งเราว่ามันก็ค่อนข้างสะดวกดี แล้วมันก็แบบ ก็สบายดี ก็ไม่ต้องเดินทางไปถึง Southern Cross อะไรเงี้ย เพราะจริงๆจริงๆบ้านเรามันไม่ได้ไกล Southern Cross เว้ย แต่เราแค่รู้สึกว่ามันก็ ขี้เกียจอะยอมรับ <laughs> ก็ลองดูการแบบเดินทางอันนี้ด้วยก็น่าสนใจ คือถ้าจะไปสนามบินเราก็จะใช้บริการนี้ตลอดเว้ย อันต่อมาที่จะเมื่อกี้จะพูดถึงใช่ป่าว่ากระเป๋าอ่ะคุณไม่ควรเอากระเป๋าที่ใหญ่จนคุณแบกไม่ไหวมา เพราะว่าสุดท้ายมันจะต้องมาซื้อของที่นี่อยู่แล้วเว้ยแน่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือไม่ว่าจะเป็นแบบของใช้ต่างๆอะไรเงี้ย เอามาแค่พอใช้สักแบบ2อาทิตย์3อาทิตย์พอแล้ว คือแบบแรกๆครั้งแรกเรามาเนาะเราก็ไม่รู้แบบ แชมพูสบู่ยาสระผมมันจะไปอยู่ตรงไหนมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็คือดิฉันแบกทุกอย่างยานี่คือแบกมาเหมือนจะมาเป็นเภสัชกรละจ๊ะ แต่ท้ายสุดแล้วก็คือมันมาหาที่นี่เอาได้ แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะมันง่ายกว่า แล้วมันก็จะเหมาะกับสภาพที่นี่มากกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้เลยเว้ยว่าการที่เรามาอยู่ที่เนี่ยเราจะอยู่บ้านที่เราอยู่นานแค่ไหนถูกปะดังนั้นการที่เราอ่ะจุดตั้งต้นก็เอาของมาเยอะมากแล้วอ่ะมันจะทำให้คุณอ่ะขนของทั้งหมดเนี้ยในการย้ายบ้านไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านอ่ะมันเหนื่อยมากคุณ มันไม่ไหว มันท้อ ดังนั้นคำเตือนแล้วนะคะ เราเตือนแล้วนะคะ อะไรที่แบบไม่จำเป็นเนี่ยไม่ต้องเอามา เรามีคลิป อันนั้นเป็นคลิปเก่าแล้วที่เราเคยทำไว้ว่าแบบอะไรบ้างที่ไม่ต้องเอามาอะไรเงี้ย ก็ไปลองดูคลิปนั้นได้ไปก่อนเป็นรู้ทางนะคะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือตอนเวลาที่เราจะเข้าประเทศเขามันจะต้องมีใบให้เราติ๊กอะไรต่างๆ รายละเอียดอะไรอย่างงี้ใช่ปะอย่าโกหกทุกคนขอร้องอย่าโกหก คือบางคนน่ะเอาของต้องห้ามเข้ามา เอาเนื้อหมูเอาอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา เขาไม่ให้เข้าแล้วสุดท้ายเขาตรวจแล้วพอเขาตรวจเขาเช็คขึ้นมาแล้วพอมันมีอ่ะมันจะเป็นปัญหามันจะยาวเด้อ อย่าเอามาอะไรที่เขาห้ามก็อย่าเอามาเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขียนไปเลยตามตรงคือถ้าสมมติเราพกยามาอะไรเงี้ยก็บอกpersonal use อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ว่าเว้ยและนี่เป็นอีกเคล็ดลับที่เราก็ไม่รู้มันเคล็ดลับหรือเปล่าแต่เราก็คือใช้ทุกครั้งแล้วคือมันก็ work ก็คืออย่าแต่งหน้าจัด <laughs> อย่าเพิ่งแต่งหน้าจัดมาเวลาแบบเข้าประเทศเขา คือตอนแรกเว้ยก่อนเราจะมาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจมาก คือตอนที่เรามาใช่ปะเขาก็ไปคุยกับคนที่เคยมาที่นี่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า วันที่เดินทางอ่ะอย่าแต่งหน้าจัดนะแบบเล็บเล็บอะไรเงี้ยอย่าทำไปเพราะว่าทำให้ดู clean ที่สุดอะไรเงี้ยแล้วคือเราก็มาหน้าสดทุกครั้งเว้ยแบบนั่งแบบหน้าสดมาเพราะว่าเขามี perception ว่าถ้าเราอ่ะจะมาเป็นเด็กนักเรียนหรือถ้าจะมาอะไรเงี้ย ต้องหมูมอนหลองอ่ะแต่กล่าวคือคนที่แต่งหน้าแต่งตัวทำเล็บอะไรเข้ามาเขาก็ผ่านกันมาเยอะเขาก็เข้ากันมาได้ปกติเว้ยไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่แค่อันนี้เป็นความเชื่อความสบายใจส่วนบุคคลก็คือวันที่เราจะเดินทางอะไรเงี้ยก็จะ clean clean โลนๆทาครีมทาอะไรมา เพราะสุดท้ายปกติ flight มันก็ยาวมากอยู่แล้วเนาะคือต่อให้แต่งหน้าฉ่ำมาขนาดไหนอะมันก็ต้องเติมมันก็ต้องมาอะไรอยู่ดี ข้อต่อมาก็คือเราลงเครื่องมาเนาะพอเขามาผ่านสัมภาษณ์อะไรเงี้ยคือเขาก็จะสัมภาษณ์อะไรทั่วๆไปแบบอยู่ที่ไหน address คืออะไรอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากแล้วอีกอย่างหนึ่งอะเราอยากจะบอกทุกๆคนเว้ยที่แบบไม่แข็งแรงเรื่องภาษาอังกฤษ คือพวกตมหรือว่าพวกคนด่านเหล่านี้ที่เราจะต้องเจอในช่วงที่เราเข้าประเทศเข้าเมลเบิร์นอะเขาเจอกับแบบ international student มาเยอะมาก คนที่แบบภาษาอังกฤษแบบกะโหลกกะลาม้าหมุนแบบเยอะมาก ดังนั้นทุกคนพูดไปเลยตามที่เราเข้าใจพูดอย่างมั่นใจ เอาจริงๆ แค่คิดง่ายๆเลยนะ ถ้าเราฉันมาเป็นนักเรียน แล้วฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ฉันก็เลยต้องมาเป็นนักเรียนไง ถ้าฉันพูดภาษาอังกฤษได้ดีอะแล้วฉันจะมาเป็นนักเรียนเพื่อ ฉันก็ไปทำอย่างอื่นสิวะ หรือจะเป็นนักท่องเที่ยว หรือจะเป็นวีซ่าอื่นๆก็ตามอะเรามั่นใจว่าแบบเราไม่ต้องกังวลอะว่าเราจะแบบพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแล้วมันจะมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความพยายามเข้าใจพวกเรา step หนึ่งอยู่แล้วเว้ยไม่ต้องกลัวค่ะ อันต่อมาก็คือพอเราเข้ามาถึงในแบบในประเทศเขาแล้วจริงๆอะมาถึงสนามบินแล้วโว้ยอย่างเงี้ยใช่ปะคนก็จะชอบถามว่าเอ้ยแล้วเราทำยังไงกับมือถือดีอะไรอย่างเงี้ยต้องซื้อซิมเลยไหมนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยก็บอกเลยว่าเมลเบิร์นมันเป็นประเทศของนักเรียนอะนึกออกปะคือแค่คุณ step ออกมาจากแบบ gate ปั๊บคุณจะเจอเลยครับ มีขายซิม คือซิมมันก็จะมีของสองที่ ซึ่งแบบส่วนใหญ่ไอ้สองที่เนี้ยมันจะเป็นที่ที่แบบมีเป็นเหมือนแบบprepaid ก็คือเหมือนแบบเติมเงินเนาะ มันก็จะมี Optus กับมี Vodafone เมื่อก่อนเราใช้ Optus ก็โอเค สัญญาณมันก็โอเค แต่ว่าเหมือนหลังๆอะ Optus มันไม่มีโทรกลับไทยเว้ย ซึ่งก็คือเกิดคำถามเหมือนกันว่า ในเมื่อที่ฉันโทรไลน์กลับบ้านมาตลอด แล้วฉันมา concern อะไรเรื่องนี้ใช่ปะแต่บางทีมันก็มีธุรกรรมแบบบางอย่างเว้ยที่เราต้องใช้โทรศัพท์จริงๆ เช่นแบบโทรไปหาธนาคารหรือโทรไปอะไรอย่างงี้ใช่ปะ นั่นแหละก็เลยขี้เกียจก็เลยอ่ะโอเค ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจย้ายค่ายมา Vodafone แต่จริงๆสาเหตุที่ตัดสินใจย้ายค่ายมา Vodafone เพราะอะไรคะ ไปเลือกเบอร์มงคลจ้า <laughs> ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโปรเลย การเลือกเบอร์มงคลของ Vodafone ก็คือตอนนั้นมันมีคนไทยเนาะเขาเป็นแบบพนักงานอยู่ที่ Vodafone เขาก็จะแบบให้เราเลือกได้ แต่การเลือกเบอร์ของมันมันก็จะไม่ได้เหมือนแบบบ้านเราที่แบบมีเบอร์แปะอะไรอย่างงี้ให้เราเลือกเนาะเราจะต้องกดดูเว้ยเขาก็จะมีเบอร์ขึ้นมาให้เราสมมติ 3-4 เบอร์ เอาไม่เอา ถ้าไม่เอากด next กด next ปุ๊บไอเบอร์เก่านี่คือจบเลยนะ ไม่มีสามารถเก็บไว้ให้ในสต็อกอีกแล้วนะ ไปแล้วไปเลยเด้อ ก็คือต้องเลือกกันนะนาทีนั้นเลยว่า คุณจะเอาเบอร์นี้หรือไม่เอา ไม่เอาก็คือหวังน้ำบ่อหน้าเท่านั้นนะคะอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่อีกประสบการณ์หนึ่งที่น่าตื่นเต้นแต่ทางนั้นทางนี้ก็คือมันมี2ค่ายเด้อ ก็คือมี Optus มี Vodafone จริงๆอีกอันนะมันมีชื่อ Telstar Telstar ก็คือก็ดีเป็นแบบถ้าให้พูดตามที่เข้าใจก็คือจะแบบมีความเหมือน AIS เงี้ยนึกออกปะสัญญาณดีมากอะไรเงี้ยแต่ก็จะแพงกว่าปกติ โดยมากเขาจะแบบผูกไปกับโปรเวลาเราซื้อมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างได้โปรที่ดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบมาเป็นนักเรียนมาหรือแบบยังไม่มีอะไรแล้วอยากจะแบบซื้อซิมที่มันแบบเร็วที่สุดอะไรเงี้ยก็ใช้2ค่ายนี้ไปก่อนเลยก็ได้เบอร์มงคลไม่ต้องสนใจค่ะจริงๆปล่อยมันไปก่อนเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกก็คือทีนี้เราก็เข้าเมืองมาแล้วเนาะถือนึกถึงจินตนาการภาพตามมาก็คือเราเข้าเมืองไปแล้วจ้าพอเข้าเมืองมาถึง มาถึง Southern Cross ทีนี้ล่ะ ก็คือจะเป็นเรื่องของว่าเราจะไปไหนต่อถูกปะเพราะอย่างตอนแรกครั้งแรกเลยที่เรามาคือเรามาแล้วเราก็นั่งรถไฟต่อไปอะไรเงี้ยก็มีคนมารับเรา แต่ว่าถ้าสมมติว่าเออไม่ใช่ล่ะ เราต้องแบบเดินทางต่อละเราต้องมาดูเว้ยว่า บ้านพักที่เราจะไปพักอยู่ที่ไหนอยู่ในเมืองหรือเปล่าหรือต้องนั่งรถไฟต่อออกไปหรือมันจะยังไงอะไรเงี้ยก็ถึงบอกไปว่าเออถ้าเราใช้บริการคนขับรถมาส่งหรืออะไรเงี้ยมันก็จะง่ายดี แต่ว่าถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะก็ใช้Star Bus เหมือนที่เราเคยใช้ก็ได้เหมือนกัน ก็ลองดูเป็น option ให้ตัวเองเลือกดูนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเออเราถามว่าเราเข้ามาในเมืองแล้วอะเรานั่ง tram นั่งรถไฟนั่งอะไรเงี้ยไปด้วยกระเป๋าได้ไหมไปได้คุณมันไม่ได้ยากขนาดนั้น คือมันก็หนักอย่างที่บอกมันหนักอยู่แล้วเว้ยพอเราแบกของมาใช่ปะก็เลยเตือนว่าเอออย่าเอาของที่เราจะแบกมาไม่ไหวขนาดนั้นไป แล้วก็ tram ส่วนใหญ่มันก็จะทำให้เราแบบขึ้นได้มันจะมี tram บางอันที่ต้องแบบขึ้นแบบ step 2อันอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่สามารถแบบลากต่อไปได้เลยอะมันก็มีแบบเป็น tram รุ่นเก่าแต่ว่าเขาก็เข้าใจอะคือเหมือนทุกคนก็คือเข้าใจอะเพราะบอกแล้วว่าประเทศนี้เป็นประเทศของอะไรคะ เป็นประเทศของนักเรียน ดังนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ อ่ะ มาอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนชอบถามก็คือการเปิดบัญชี การเปิดบัญชีธนาคารเนี่ย ครั้งแรกเลยที่เรามาเราเปิดกับ ANZ ก็คือเป็นแบงก์สีฟ้าๆเนาะอาจจะขึ้นโลโก้ให้ดู เปิดบัญชีไม่ยากทุกคน ไม่ยากท่องอีกรอบหนึ่งไม่ต้องไปจ้างใครเขาทำนะ มันจะมีชอบมีคนมาแบบให้จ้างเปิดบัญชีอะไรเงี้ย อย่าไม่ต้องไปจ้างกับเขา เราทำเองได้ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ไปลองดูธนาคารที่โดนใจ แต่ถ้าให้เราแนะนำ Commonwealth เพราะว่าเราก็เปลี่ยนจาก ANZ มาใช้ Common Bank เหมือนกัน CommBank คือ CommBank มันแบบมันง่ายในแอปพลิเคชันมันก็ง่าย แล้วคนส่วนใหญ่ก็ใช้ CommBank ดังนั้นคือเวลาแบบมันจะแบบโอนเงินกันหรือจะอะไรเงี้ยมันก็ง่าย แต่การโอนเงินที่นี่มันไม่เสียค่าต่างธนาคารหรืออะไรอย่างนี้แล้วนะ ดังนั้นมันก็จะง่าย รวมไปถึงการแบบอยากได้ statement หรืออยากอะไรเงี้ย CommBank มันก็จะแบบปริ้นได้เลยจากแอปอะไรเงี้ย คือมันไม่ต้องไปแบบวุ่นวายธนาคารอะไรเงี้ย คือเราเคยจะไปขอของ ANZ แต่ว่าตอนนั้นมันก็นานแล้วนะ ต้องไปขอแบบนานมาก ไปขอกับเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันค่อนข้างแบบระบบมันเก่าไปนิดนึงอะไรเงี้ยสำหรับเรา เราก็เลยรู้สึกว่าเออ CommBank ง่ายสุด มีความเป็นมิตรกับเอเชียอยู่แล้วตามภาษาคือทุกที่เป็นมิตรกับเรา เพราะว่าเขาเป็นมิตรกับนักเรียนค่ะ อย่าลืม วันที่เราไปเปิดบัญชีก็คือเอาเอกสารว่าเออเอาพาสปอร์ตเอาวีซ่าไปเนาะ ถ้าเป็นนักเรียนอะค่ะมันเหมือนเขาจะให้เป็นบัญชีของนักเรียน คือเหมือนกับว่าเราจะเสียค่าบริการถูกกว่าหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องลองไปคุยกับเขาดู แต่ว่าทางนั้นทางนี้ที่บอกไม่ต้องกังวลเจ้าหน้าที่จะเข้าใจภาษาอังกฤษอันเหนื่อยล้าของเราอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเจอมาเยอะเว้ย คือเขาเจอมาเยอะจริงๆ ดังนั้นมั่นใจเข้าไว้ค่ะ ไปได้เขาจะเข้าใจคุณอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวล คลิปต่อไปเราก็อาจจะทำเรื่องเกี่ยวกับคลิปการหาบ้าน แต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้บ้านเราได้ข่าวว่าบ้านมันค่อนข้างหายาก เพราะว่าประเทศมันเริ่มเปิดแล้วเนาะ แล้วคนมันก็เริ่มกลับมากันเยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเราจะลองอธิบายให้ฟังแล้วกัน คลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอธิบายค่ะว่าการหาบ้านหรือการแชร์บ้านที่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เพราะเราเองก่อนตอนแรกๆมาตอนที่เรายังไม่ได้เซ็นยังไม่ได้เช่าห้องกับ เองกับเอเจนต์อะเราก็แชร์ห้องเหมือนกัน ก็จะเล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ลักษณะที่เวลาคำพูดที่เขาใช้กันแบบค่าบอลเป็นยังไง อยู่ living เป็นยังไง อยู่กี่คน คือแบบ แล้วเราจะลองอธิบายให้ฟังว่าคุณควรจะต้องถามอะไรบ้างกับคนที่คุณอยากจะไปเช่าบ้านกับเขา หรือว่าคุณควรจะอยากรู้อะไรบ้าง ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านแล้วกันค่ะ คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นในการว่ามาถึงแล้วเป็นยังไง ก็คือนั่นแหละเราก็เลยเอาคลิปเก่ามาแปะไว้ให้ดู เพราะว่ามันก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เรากลับไทยอะเนาะ คลิปนั้นนะมันก็นานมากแล้วตั้งแต่เพื่อนคนนึงยังไม่แต่งงานจนแต่งงานจนมีลูกจ้ะดิฉันก็คือยังไม่ได้กลับไทยเพราะพี่นางโควิดก็ดำรงอยู่กับเรามาสักระยะแล้วเราก็เลยยังต้องอยู่ที่นี่อยู่อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยเอามาตัดไปด้วยความคิดถึงด้วยส่วนหนึ่งเนาะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ก็วานกราบนะคะ ขอให้กดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้นะคะ และจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งยวดถ้าคุณได้นำคลิปของดิฉันไปแชร์และเผยแพร่ให้แก่ บุคคลที่กำลังจะมาเมลเบิร์นนะคะ แล้วก็กำลังคิดว่า เอ๊ะ ฉันควรจะต้องจ้างเขาเปิดบัญชีหรือเปล่า ฉันควรจะต้องจ้างเขาซื้อซิมหรือเปล่า ก็จะบอกว่าไม่ต้องจ้างค่ะ แค่ดูคลิปดิฉันค่ะ แล้วคุณจะเข้าใจว่ามันไม่ยากที่คิด คือมันอาจจะดูเหมือนยากเว้ย เพราะว่าวันแรกที่เรามาเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันต้องคุยกับฝรั่งนึกออกปะแต่ เขาจะเข้าใจคุณค่ะ เพราะคุณไม่ใช่คนแรกที่พูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องค่ะ วันนี้คงจะต้องจากไปก่อนแล้วทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็คือช่วงนี้จะมีเวลาอัพคลิปตัดคลิปเยอะเป็นพิเศษเพราะกักตัวจ้า บาย
โอ้โห หน้าใกล้มากอะ
หน้าใหญ่มาก
เนี่ย พวกบ้าพวกเนี้ย เดี๋ยวก็ร้องไห้หรอกไอ้บ้าเอ๋ย ไม่ได้ไปครั้งแรกซะหน่อยโว้ย ไม่ชอบซีนนี้สุดเลยอะ ซีนการ bye bye ตอนตัวจิ๋วอะ ตอนนี้เราต้องเดินเงยหน้าไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราอะ กลัวว่าเราจะรู้สึกเศร้า <sighs> ไปกลับเมลเบิร์นกันดีกว่า นี่มันที่ไหนวะเนี่ย อานี่ดีใจไหม ฉันได้กินกะเพราไก่ไข่ดาวเหมือนแกเลยว่ะ คือต้องทำใจทุกครั้งที่มาสนามบินเมลเบิร์นนะคะ เพราะว่ามันจะต่อแถวนานมาก ในการจะเข้าประเทศเขาเนี่ย มันยาวนานเหลือเกิน มาแล้ว มีแมวมาต้อนรับ
ทำขนม
เย้ ร้านโปรด Earl Grey ไหนหยิบออกมาดูสิ ว่ามันดีงามยังไงคะ ขายของสิ
เป็นโอ้ย เป็นรสน่าจะเป็นรส signature ของเขาแหละ เพราะว่ามีตลอด
หรอ
เป็น Earl Grey French Earl Grey
เนี่ย อันเนี้ย Earl Grey เนี่ย ประเสริฐมาก
lemon thyme pear
หลายอย่างจังเลยอะ อันนี้อันโปรดค่ะ จงไปกินอันนี้กันดีกว่า มีราคาแต่คุ้มค่า